ผัดซีอิ๊วนะครับ น่ากินมากนะครับ1จานเราทำกินเองนะครับ วันนี้ทำเมนู ผัดซีอิ๊วนะครับ ผัดซีอิ๊ว เมนูเด็ดเลย ครับ วันนี้จะทำเมนูผัดซีอิ๊วให้คุณแม่ กินนะครับ หมูของเราหมูหมักเอง นะครับ รสชาติแบบบ้านๆนะครับ คุณแม่ชอบกินไหมครับ ชอบนะผัดซีอิ๊วนะครับ ผัดซีอิ๊วรสเด็ดนะครับ ใส่เลย ใส่เลย ง่ายครับเมนูนี้ รสดี ตาล นะครับ ปรุงรสเลย ซีอิ๊วขาว นะครับ เพิ่มสีสันหน่อย นะครับ รสชาติ นะครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายมากครับผัดซีอิ๊ว ทำง่ายครับไม่ยุ่งยากนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ